เบิ้ล ปทุมราช แฟนได้เป็นแอร์โฮสเตส มีแฟนเป็นแอร์โฮสเตสสายการบินดัง รู้จักน้องแครี่ หวานใจเบิ้ล ปทุมราช เป็นแอร์ตามฝัน สวยเก่งนิสัยดี ได้สัมภาษณ์พิเศษนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเบิ้ล ปทุมราช อาร์สยาม หรืออาทิตย์สมน้อย ถึงเรื่องผลงานเพลงใหม่ล่าสุด เฮ็ดทุกวิถีทาง ที่ featuring กับก้อง ห้วยไร่ และในช่วงท้ายที่ได้ถามถึงเรื่องการออกมาเปิดตัวหวานใจสาวลูกครึ่งไทยเยอรมัน น้องแครี่ และประเด็นที่แฟนคลับดราม่าบอกสงสารธัญญาอาร์สยาม ที่เบิ้ลเปิดตัวแฟน ผู้สื่อข่าวถามถึงเรื่องนี้ว่า ทำไมถึงได้ตัดสินใจเปิดตัวแฟน เพราะหลายคนเปิดแล้วจะไม่ดังเหมือนเดิม เบิ้ลเผยว่าความสุขชื่อเสียงเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์เป็นสิ่งสมมุติ ผมขอเลือกความสุขของตัวเอง แต่ต้องไม่เป็นความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น ซึ่งจุดนี้ผมเข้าใจมากๆ การที่เป็นศิลปินชาย มีผู้หญิงติดตามเราเยอะ วันหนึ่งเรามีคนในใจแล้ว เรามาโพสต์ก็ทำให้เขารู้สึกไม่โอเค แต่ถ้าวันหนึ่งเขารับได้ รักในงานเพลงและเบิ้ล วันหนึ่งผมมีแฟน ผมก็ไม่ได้เอาแฟนมาขึ้นบนเวที ไม่ได้ไปควงโชว์ ที่เปิดเพราะว่าหลายกลุ่มรู้อยู่แล้ว แล้วก็มีรูปในไอจีเยอะมากๆ แต่เราไม่ได้อยากให้ใครมองไม่ดี ปากพูดว่าโสด แต่ว่ามีรูปสาวๆหลุดออกมาอีกแล้ว แล้วก็มีคนพูดให้น้องเขาไม่ดี เราก็รู้สึกไม่สบายใจ แล้วเขาอยู่เมืองไทยหรือเปล่า ไม่ครับ เขาอยู่สวิตเซอร์แลนด์ เขามาไทยปีหนึ่ง 3-4 ครั้ง แต่ช่วงนี้เขามาบ่อยขึ้น เพราะว่าเขามาเยี่ยมตาของเขา ซึ่งตอนนี้ตาของเขาเสียชีวิตแล้วครับ เบิ้ล ปทุมราชมีชื่อจริงว่าอาทิตย์สมน้อย ชื่อเล่นเบิ้ล เกิดเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน พ.ศ. 2539 ที่บ้านโคกพระ ตำบลนาป่าแซง อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ เริ่มมีชื่อเสียงบนโลกโซเชียลจนได้ฉายาเน็ตไอดอลบ้านนา จากการเป็นหนุ่มผู้มีพรสวรรค์รอบด้าน และสามารถแต่งเพลงเองได้หลายแนว ทั้งเพลงลูกทุ่ง เพื่อชีวิต หมอลำ เพลงรัก เพลงอกหัก แถมยังมีน้ำเสียงที่ไพเราะสะกดแฟนๆเพลงได้ ผมคิดเสมอว่าวันไหนที่เขารักในตัวตนของเรา เขาก็จะรักในสิ่งที่เราทำไปด้วย แม้บางครั้งมันอาจจะยากที่จะรับได้กับบางกลุ่มที่เขากำลังชื่นชมในความสามารถและความโสดของเรา แต่ผมเชื่อว่าวันใดที่เรามีความสุข นั่นคือสิ่งที่เราอยู่กับมันด้วยความจริง ไม่ใช่เพียงหลบซ่อน เพื่อต้องการอยู่หรือแลกกับชื่อเสียงและความนิยม แต่เป็นทุกข์ในใจ อายุ 22 ปี บางคนคิดว่าอายุยังน้อยอยู่เลย ยังมีสิทธิ์เจออีกมากมาย แต่สำหรับผมอดีตไม่รู้ว่าเป็นยังไง อนาคตก็ยังมาไม่ถึง แต่ปัจจุบันเธอคือคนที่ผมเลือก เธอเป็นเด็กเรียนเก่ง ยิ้มง่ายไหว้สวย แม่เป็นคนอีสานฐานะทั่วไป พ่อเป็นคนสวิตเซอร์แลนด์ มีพี่ชาย1คน เรียนเก่งนิสัยดี ครอบครัวภูมิฐานบ้านๆแต่มั่นคง